พื้นที่พวกเนี้ยจะปลูกอะไรได้เนี่ย สภาพดินแบบเนี้ยมันแย่ ลงไปมีแต่หิน หิน 70%
เพิ่นเอิ้นเป็นดินหยังจ้ะเนี่ย
ดินขี้หินแห่นี่แหละ
หินแห่
ดินลูกรัง สภาพพื้นที่ณวันนั้นนะครับจะเป็นหินลูกรังทั้งหมดนะฮะคือลักษณะหน้าดินตื้นปนลูกรังก็คือสภาพความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างที่จะต่ำผมว่ามันเป็นแค่โจทย์ที่ธรรมชาติเขาสรรสร้างมาตั้งให้เราเป็นโจทย์ให้ต้องดูแลตรงนี้แก้ไขตรงนี้ปรับปรุงดินให้มีชีวิตให้ได้ โจทย์อันที่หนึ่งโจทย์อันที่สองเราจะปลูกอะไรโจทย์อันที่สามเราจะขายให้ใครโจทย์อันที่สี่ถ้ามันมีเยอะมากมายเราจะ ทำยังไงถ้าเรามองให้เป็นปัญหามันก็จะเป็นปัญหาตลอดไป
มีองค์ความรู้ใดบ้างที่จะช่วยให้ทีมงานมูลนิธิชัยพัฒนาแก้ไขโจทย์จากธรรมชาติต่างๆเหล่านี้ได้ เป็นโจทย์ที่ทีมงานต้องช่วยกันขบคิด เป็นโจทย์ที่ต้องค่อยๆทำทีละขั้นตอน
เราก็จะมองในข้อดีของเขาฮะในเมื่อมีเม็ดดินช่องว่างมันใหญ่ใช่ไหมฮะ ถ้าเราทำการปลูกพืชเนี่ยรากพืชก็ต้องไปได้ง่ายขึ้นสิ่งที่เราคิดครั้งแรกทำยังไงให้หญ้ามันเกิดขึ้นมาให้ได้ก็ไปเอาปุ๋ยคอกมาหว่านทั่วทั้ง11ไร่เพื่อให้หญ้าเกิดขึ้นมาก่อนพอหญ้าสวยเราก็ตัดหญ้าไปเรื่อยๆเพื่อให้เศษหญ้าเนี่ยเขาเน่าเปื่อย กลายเป็นปุ๋ยสะสมมาเรื่อยๆนะฮะ
นี่เป็นวิธีการที่ไม่สลับซับซ้อน แต่ก็ช่วยสร้างสมดุลให้กับผืนดินได้
เคยไปถามก่อนหน้านี้ทำไมแต่ก่อนมันเป็นหินแล้วมันหายไปไหนแล้วอาจารย์บอกว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยได้ทุกอย่างมันก็ได้หมด
แล้วผืนดินก็คืนความสมบูรณ์อีกครั้ง และไม่นาน ผืนดินที่ฟื้นคืนชีวิตก็ส่งสัญญาณดึงดูดเกษตรกรบ้านยามกาน้อย ให้เข้ามาเรียนรู้วิธีการปรับปรุงดินเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
อยากมีความรู้เรื่องสวน เราก็คิดไม่ออกว่าเราจะไปคุยกับใครเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีแปลงให้ดูไม่มีแปลงสาธิต มันไม่มีบุคลากรการที่เราจะเข้าไปถึง เราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปยังไงนะเพราะว่าเห็นหลาย ๆ คนที่ปลูกแล้วมันก็ไม่ได้ผล
ดินนี้เขาอะเหมาะกับพืชตัวนี้ลองปลูกดูนะ ถ้าไม่ได้ผลก็มาหาอาจารย์ใหม่ แล้วก็จะมาดูให้ว่ามันเหมาะกับพืชอะไรอะไรมันจะปลูกได้ พอเรา ได้อยู่ได้กินก็แนะนำให้ก็ไปหามี ปัญหาอะไรก็ไปปรึกษา
ผู้คนหลากหลายนะฮะเขาจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้วิธีการว่าทำอย่างไรสภาพดินถึงเป็นแบบนี้ได้ทำไมต้นไม้ของคุณครูมันถึงงามเขาดูสิ่งที่เราทำเขาจะดูต้นไม้ของเราทำไมงามกว่าของเขาผลผลิตของเราทำไมมันได้คุณภาพแบบนี้ก็จะเกิดโดยอัตโนมัติในชุมชนนี่แหละฮะ